สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องของคุณลุงไวครับ ตอนนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสอง นาที ลุงไวตามเข้าไปดูความเคลื่อนไหวในเพจของ ซี เอส ไอ แอล เอ นะครับ เพจชื่อดังนะฮะ ที่ขุดคุยเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ล่าสุดนะครับ ซี เอส ไอ แอล เอ โพสต์ว่ารัฐมนตรีนกหวีดทำให้เพจของอาจารย์ปวินเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้ว เพราะตอนนี้ Facebook เตรียมฟ้องรัฐบาลไทยหลังถูกบังคับปิดกลุ่มพูดคุยเรื่องสถาบัน เพราะขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนและกระทบต่อการแสดงความเห็นอย่างเสรีภาพ ทำแบบนี้เข้าทางอาจารย์ปวินทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อความที่ ซี เอส ไอ แอล เอ ลงไว้เมื่อเร็วๆนี้นะฮะ นอกจากนั้นก็ยังลงภาพนะฮะที่ นำมาจาก business insider dot com นะฮะที่ รายงานว่า Facebook reportedly planned to sue Thailand's government over its demand that the company block users within the country from accessing a group นะก็คือกลุ่มไหนก็คือกลุ่ม Royalist Marketplace นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น จากการภาษาอังกฤษที่บอกเนี่ยก็หมายความว่า Facebook นะครับ รายงานนะครับว่า จะฟ้อง รัฐบาลไทยนะครับที่มีคำสั่งให้ บริษัท Facebook ในประเทศไทยเนี่ย บล็อก นะครับผู้ใช้ Facebook ในประเทศไทยเนี่ย ไม่ให้เข้าถึงกลุ่ม Royalist Marketplace นะฮะ แต่คนที่อยู่ในต่างประเทศนะครับก็ยังสามารถเข้าเข้ากลุ่มนี้ได้อยู่นะยกเว้น user ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นประเด็นนะครับว่าทาง Facebook Facebook นะครับขออภัยครับ Facebook อาจจะฟ้องรัฐบาลไทยต่อกรณีดังกล่าวนะครับ ท่านไหนมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงไวด้วย คืนนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ